สวัสดีครับย่ามน
สวัสดีจ้า ท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน
อ้าวไม่สวัสดีปู่เพชรบ่
อันพ่อเฒ่าค่ะ
<laughs>
จะไม่เรียกปู่จะเรียกพ่อเฒ่าเพชรนะคะ
อ้าวสำหรับคลิปนี้คุณแม่เทศยังครับผม
สำหรับคลิปนี้คุณแม่ก็ไปซื้อเนื้อมาหนึ่งกิโลนะคะ เพื่อจะมาทำจะมาทำเนื้อแดดเดียวไว้กินไว้ทอดเอาไว้กินให้พ่อเพชรให้น้องมานา แกะกระเทียมก่อน ไปตลาดเช้ามาไม่ได้อะไรเลย ไปสวยพี่น้อง ได้เนื้อกิโลหนึ่งใครจะว่าได้เนื้ออยู่ ได้เนื้อหนึ่งกิโลแกะกระเทียมเพื่อเอาไว้หมักเนื้อนะคะ
เอาพี่น้องไป ไป
หนึ่งกิโล
จักอันเท่าไรก็แม่โลนึง
โลหนึ่งจ้ะ
อ่าเนื้อเนื้อโลนึงไอ้ซ้ำนี่เนาะพี่น้องบ่ได้มีเครื่องนุ่งเครื่องในบ่ได้มีหยังเลยโอ้ยขอย่างเนี่ยนะติดมันเนี่ย
ทำเนื้อแดดเดียว
เนื้อมันหยาบป่ะแม่
บอ เนื้ออ่อน
ครับ เนี่ยตอนประมาณนี้
ไว้ป้อนมะนาวพี่น้องยามมื้อเช้า มะนาวชอบกินเนื้อแดดเดียว มะนาวชอบกินข้าวเหนียว เนื้ออ่อนอ่อนเด้อ สดๆเลยนะจ๊ะ มีดนี่ก็ถอยมาใหม่เด้อจ้ะ
เนื้ออ่อน อ่อนดีดีเพื่อเอาไปซิมแล้วพี่น้องอ่อนดี เอาถ้าให้น้องม่อนทำการแล่ก่อนพี่น้อง ซอย ลงมา จะเสร็จแล้ว เนื้อสวยดีพี่น้องเลย
ก็เพราะคนสวยซื้อไง
<laughs>
<laughs> สวยไปหมด
คลิปนี้ก็เป็นคลิปเบิ่งน้องม่อนเฮ็ดเนื้อแดดเดียวได้อพี่น้องสูตรของเพิ่นก็คุยกันไปต่างคุยกันพี่น้องเอ้ย แล้วตอนนี้นี่แม่เจ้าเอาไว้จังได
เอาไว้นี่ละบ่เฮ็ดเบิดดอกเอาไว้ให้บ่าวเพชรเราเพิ่งเทื่อเราอยาก
เออเอา โอเคครับอ้ายก็สิซอยเป็นตอนงามๆซะแล้วอ้ายก็คนแจ่วขมขึ้นอ้ายก็ใส่โลดแหล้ว เอาในขั้นตอนอิหยังต่อไปบัดนี้พี่น้องอันนี้เอาไว้เฮ็ดกินอีกเมนูอื่นครับผม
ทำกระเทียม โขลกกระเทียมเด้อพี่น้องจ้ะ ตั้งหอมใส่กระเทียมนำ
มันยิงไข่บ่ใส่บ่แม่
บ่จ้ะ ใส่ก็ได้แต่บ่อยากใส่
ก็แล้วแต่ผู้มักเนาะแซ่บคนละแบบ โขกกระเทียมเข้าไป เอาพี่น้อง บ่าวเพชรจะขอถามพี่น้องเนี่ยปรึกษาอีกเรื่องหนึ่งนะครับผม ถ้าเกิดว่าบ่าวเพชรสิเฮ็ดเป็นอ่า เนื้อแดดเดียวหรือว่าห่อส้ม หรือว่าหม่ำเฮ็ด ขายในออนไลน์ในช่อง YouTube สาวลาวบ่าวอีสานเฮานี่สิมีพี่น้องสั่งออเดอร์สิมีพี่น้องสนใจบ่ ถ้าผู้ใดอยากกินฝีมือแม่คมนในการว่า ทำเนื้อแดดเดียวมั่งทำส้มวัวมั่งส้มหมูมั่งอะไรก็ว่าไปหม่ำๆเกี่ยวกับเนื้อกับหมูเนาะ สิมีพี่มีน้องสนใจหรือบ่ แล้วก็สิเฮ็ดแบรนด์อิหยังเอาแม่เอา จะทำแบรนด์แบบไหน
พี่น้อง ขออนุญาตพี่น้องกินมาได้
เอา มีพี่น้องเพิ่นเว้าหลายผู้หลายคนได้ว่าอยากกินฝีมือแม่โคมนเด้ก็มีทางเดียวที่พี่น้องสิได้กินก็คือเฮ็ดแบบนี้แต่คันเฮ็ดลาบงัวแพ็คไปให้มันก็สิบ่ได้เนาะแม่เนาะ อืม เอาพี่น้องก็พิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาเด้อว่า ถ้าสนใจแต่เฮาสิเฮ็ดตามออเดอร์เนาะแม่เนาะ แต่ว่าคันผู้ใดสิสั่งอีหลีนี่เพื่อความไว้เนื้อเชื่อใจกันเนี่ย ต้องจ่ายเงินก่อนครึ่งหนึ่งเด้อพี่น้อง
นะ
เอาอันนี้เป็นกติกาเพราะว่าถ้าเกิดสั่งเฮาแล้วเฮาเฮ็ดเรียบร้อยสิส่งให้แล้ว เพิ่นบ่เอาบัดนี้เฮามันก็เสียสิ่งที่เฮาเฮ็ดเนาะพี่น้องอันนี้เว้ากันแบบตรงๆเนาะเว้าแบบผู้ใหญ่เว้ากันเนาะ สมมุติว่าพี่น้องสั่งห้าสิบบาทพี่น้องก็จ่ายยี่สิบห้าบาท บ่แม่นว่าบ่เพชรว่าย้านบ่ได้เงินเด้แต่ว่ามันเป็นการค้าการขายพี่น้อง ถ้าเกิดว่ามันมีเด้แบบแก๊งมิจฉาชีพแบบสั่งเฮาแล้ว แต่บ่ได้โอนเงินให้เฮาบัดเฮ็ดของมาจังซี่เนาะแม่เนาะ
อืม
เพื่อป้องกันเฮาก็สูญเสีย ทรัพย์สินเฮาพี่น้องมันเคยมี
ต้องโอนเงินก่อนค่อยทำออเดอร์ให้นะคะ
ใช่ โอนเงินครึ่งหนึ่งบ่ได้โอนหมดแม่นบ่แม่ แต่ว่าเรื่องเฮาสิโกงบ่บ่ต้องย้านเพราะว่าเฮาเฮ็ด YouTube อยู่แล้ว เฮาเป็นคนสื่อสาธารณะ ถ้าเฮาโกงนี่พี่น้องก็สามารถฟ้องได้เลยช่องสาวลาวบ่าวอีสานเฮ็ดเนื้อแดดเดียวแล้วโกงชาวบ้านบ่บ่บ่ส่งหลังจากได้เงินแล้วบ่ส่งสินค้าแม่นบ่แม่
อุ้ยเอาไปพี่น้องเอ้ยบ่ว่างปานนั้นดอก
เออ บ่สมมุติถามไว้ก่อนถ้าเกิดมีออเดอร์เข้ามาหลายก็น่าสนนะแม่พอได้หาอาชีพให้เจ้าอาชีพอีกทางหนึ่ง อืม อืม ผู้ใดเป็น เอฟ ซี ช่องสาวลาวบ่าวอีสานหรือว่าผ่านมาเบิ่งก็แต่เพิ่นอยากได้อย่างนี้ ผู้เพิ่นบ่ได้เป็น เอฟ ซี ถ้าเกิดเพิ่นผ่านมาได้ยิน นานพี่น้องแค่ให้จังซี่นะเกิดเพิ่นได้เบิ่ง ก็น่าสิสนใจ
มันก็จะเป็นรสชาติบ้านๆนะคะ
อืมเพราะว่ามีพี่มีน้องถามนี่ว่าคือว่าขายขายของออนไลน์แต่น้องมนต์นี่มีความรู้ความสามารถในการทำอาหาร
ใส่รสด
เฮาก็เฮ็ดแบบนี้พี่น้องอาเจ้าสิใส่แบรนด์สาวลาวบ่าวอีสานหรือแบรนด์น้องมะนาวบัดนี้
ี ใส่แบรนด์น้องมะนา
เออเอาแบรนด์น้องมะนาวมีหยังแหน่ล่ะก็จะบ่บอกพี่น้องว่าใส่หยังเข้าไปแหน่ กระเทียม
ก็มีเกลือมีกระเทียม
อ่า
มีรสดี ผงชูรส แค่นั้นค่ะ อันนี้คือเนื้อแดดเดียวแบบสูตรบ้านๆ
อืม
ไม่ได้มีอะไรมากมาย
ถ้าพี่น้องเพิ่นบอกว่าโอ้ยบ่าวเพชรซ้ำเนื้อเดี๋ยวเดี๋ยวข้อยก็เฮ็ดกินเป็นอยู่ดอกก็แม่นอยู่แต่ว่าถ้าเกิดว่าผู้พี่ผู้น้องเพิ่นอยากสนับสนุน ผู้เพิ่นอยากชิมฝีมือของแม่ครัวมนพี่น้อง
อร่อยแน่นอนแต่ถ้ามนทำมนจะทำเป็นเนื้อสวรรค์
<laughs>
เนื้อแดดเดียวเนื้อสวรรค์หมูสวรรค์เนื้อสวรรค์เด้อพี่น้องจ๋าถ้าทำแต่ว่าตั้งใจจะทำอยู่เดี๋ยวรอมานาตูกว่านี้นิดนึงก็สิขายให้พ่อแม่พี่น้องเฮานี่แหละ
อ๋อ อ๋อ แม่นเพราะว่าบ่าวเพชรอยากให้น้องมนต์น่ะมีอาชีพติดตัวอีกทางหนึ่ง
แต่ส่วนอันเฮ็ดอันส้มเนื้อส้มหมูนี่บ่อยากอันนั้นปานใดพี่น้องเพราะว่า มันบ่ถนัดในการห่อใบตองถ้าเฮาเฮ็ดส้มเนื้อส้มหมูเฮาต้องห่องามถ้าห่อบ่งามมันก็มันก็บ่น่ากินเนาะพี่น้องเนาะ อืมแต่ว่าถ้าพวกหมูแดดเดียวเนื้อแดดเดียวปลาแดดเดียวโอเคเอาได้อยู่
อ๋อ
ครับ
โครงการในอนาคตสิมีเฮ็ดน้ำปลาร้าคือกันบ่เฮ็ดข้าวปุ้นเส้นข้าวปุ้นนำบ่
โอ้ยไม่ไม่ไม่หรอกค่ะคิด
<laughs>
อย่าไปคิดการไกล
เออ
เอาที่ง่ายๆ
เบิ่งก่อนสิมีออเดอร์บ่เนาะ
เนี่ย
คอมเมนต์เข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
นี่ละในในในซ้ำนี่ล่ะว่าเป็นสิส่งให้พี่น้อง <laughs> ผู้ละตอน
ไม่ตอนแรกเราก็ให้พ่อแม่พี่น้องแบบว่าเพื่อนฝูงที่สนิทสนิทก่อนนะคะให้ซิมว่าโอเครสชาตินี้มันได้บอมันสามารถที่ขายในท้องถิ่นในนู่นนี่
เออให้ซิมก่อนเนาะ
ใช่ก็คือส่งให้ชิมก่อน
ใช่แล้วให้บอกต่อ
ให้บอกต่อว่าเอ้ยน้องมนอันนี้มันพี่ว่ามันเค็มไปนะพี่ว่ามันไม่อร่อยนะ
เออ ติได้เลยครับผม
มันต้องปิดเรื่อยพี่น้องจ๋า
ถ้ามันจางก็บ่ต้องคิดยากดอกพี่น้องอยู่นี่น้ำทะเลหลายอยู่
อืม
<laughs> เว้าเล่นเว้าม่วนซื่อพี่น้องเอาโอเคไปเบิ่งขั้นตอนตากนี่ทายนำบ่ครับตอนตาก
อันนี้ เนื้อหมักกระเทียมตากสิคะ
อ่า
เนื้อหมักกระเทียม
ครับผม
ไปตากเลย
ไปกันพี่น้อง เอาพี่น้องบัดนี้
ตากเลยเด้อจ้าบัด แนวตากเฮากะ นี่แหละพี่น้อง ตากพออัน มันแห้งๆจะน้อยก็เก็บ เราทำแค่แดดเดียวพอ ถ้ามันแห้งโพดมันก็กรอบมันก็บ่แซ่บ พอดีแบบเอาไปทอด อันนี้เนื้อแดดเดียวสูตรบ้านๆไม่มีอะไรมากนะคะ แต่ก็แซ่บ บ่ได้หมักแก้มเหล้าแก้มเบียร์กับแก้มพี่น้องเอ้ย อืม บ่ได้บ่มักค่ะ ปิ้งป้อนลูกป้อนเต้ากินกับข้าว แต่ก็นั่งเผาด้วยพี่น้องแนวตากเพราะว่ามันต่ำ ย่านม้าแต่บักเด็กน้อยมันบ่เฮ็ดดอกมันจะควรแต่ย่านม้าตัวอื่น เด็กน้อยบ่สวดลวดเด้อพี่น้องเอ้ย จะควรแต่ได้ลูกชายข่อยนะ ที่ตากก็คักๆถ้าสิเฮ็ดแบบอันนี้ขายอีหลีก็สิได้เฮ็ด สิให้เฒ่าพ่อแล้วเฮ็ดที่ตากให้คักๆพี่น้องเอ้ย สิเฮ็ดขายออนไลน์ลงเบิ่งกันนะ มันเป็นอะไรเดียวนี่ฮะ มันสิบ่ขาดทุนกำทุนหายกำไรหดบ่เนาะสาวมนนี่เนาะ
อ๋อทั้งคันเราสั่งตามออเดอร์เราเฮ็ดตามออเดอร์นี่มันมันเอาได้เดะแม่คันมีออเดอร์พี่น้องเขามาแล้วก็เจ้าจั่งเฮ็ดตามข้อยสั่งเจ้าสมมุติว่าเจ้าขายห่อสิบบาทนี่สมมุติเนาะข้อยสั่งเจ้าร้อยห่อจั่งซี้ไอ้เพิ่นก็โอนเงินครึ่งหนึ่งคือบ่าวเพชรว่าเราจั่งสิกล้าเฮ็ดแม่นบ่ล่ะอืมแต่เพิ่นบ่โอนไผสิกล้าเฮ็ดเนาะพี่น้องถ้าเกิดเฮ็ดแล้วเขาเว้าเล่นซื่อๆบัดสิว่าว่าเขาสิเอาไปไสล่ะบัดนี้ร้อยห่อ
ข้อยก็สิบอกจ้าเว้ากันอยู่พุ่นจ้า
ข้อยเคยเบิ่งใน YouTube แล้วมีช่องดาราคนหนึ่งแต่บ่เอ่ยชื่อเพิ่นเพิ่นเฮ็ดปูไข่ดองขายข้อยเบิ่งแล้วแต่ข้อยบ่เอ่ยชื่อเพิ่นเด้อพี่น้องแล้วบัดนี้มีลูกค้าโทรเข้ามาสั่ง พันห้าร้อย กล่อง อืมบัดนี้ว่าเว้าเล่นซื่อๆบ่ได้เอานะเขาเดือดร้อนเขาจึงไปฟ้องออกข่าวออกทีวีกันบ่เป็นเคยเบิ่งอยู่โอเคบ่แม่บัดเนี่ย
จ้า
เอาพี่น้องมาเบิ่งกันนี่ก็ค่อยพุ่นละบัดนี้ตอนแห้งแล้วแล้วพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ทำนี้ตัวนะแม่เนาะ
ใช่
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้าแม่
สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุกกำลังใจด้วยจ้า